ชมรมผู้สูงอายุชุมชนบ้านทุ่งจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุและประชุมประจำเดือนมิถุนายน ชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดร่วมกับศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลแม่สอดจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพประจำเดือนมิถุนายนให้กับชมรมผู้สูงอายุชุมชนบ้านทุ่งณที่ทำการชุมชนบ้านทุ่งอำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยมีนางบัวไหลบุญทรงรักษาการหัวหน้าผู้สูงอายุชุมชนบ้านทุ่งนำสมาชิกผู้สูงอายุชุมชนบ้านทุ่งจัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพรวมพัฒนาระบบสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมและจิตใจกิจกรรมช่วงเช้าเริ่มจากการตรวจสุขภาพวัดความดันโลหิตชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงจากเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนต่อด้วยการไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิกิจกรรมนันทนาการการร่วมพบปะสังสรรค์กลุ่มสมาชิกและในวันนี้มีการออกหน่วยบริการตรวจคัดกรองสุขภาพจากทีมงานโรงพยาบาลแม่สอดพร้อมด้วยการชี้แจงจากนายสุนทรสันธิสิริประธานคณะกรรมการยี่สิบชุมชนในเรื่องการรับงบประมาณมาใช้ในการบริหารจัดการเกี่ยวกับการป้องกันภัยพิบัติน้ำท่วมในเขตเทศบาลนครแม่สอดปิดท้ายด้วยการมอบร่มกันฝนให้แก่สมาชิกผู้สูงอายุและรับประทานอาหารกลางวันร่วมกันโดยร้านขวัญใจสังฆภัณฑ์เป็นเจ้าภาพในการจัดเลี้ยงและมอบร่มในครั้งนี้